สวัสดีค่ะ วันนี้เราลองมาดูแนวข้อสอบข้อนี้กันนะคะ โจทย์เหมือนเดิมเนาะ 빈칸에 들어갈 가장 알맞은 것을 고르십시오 จงเลือกข้อที่ถูกต้องที่สุดเข้าไปใส่ในช่องว่างนะคะ วันนี้มาในแนวบทสนทนาเนาะ เราลองมาดูกันนะคะ ค่ะถามว่า 경주에 가는 기차는 언제 출발해요? คยองจูเป็นชื่อสถานที่นะคะ รถไฟที่จะไปที่คยองจู 기차แปลว่ารถไฟเนาะ 경주에 가는 기차 รถไฟที่จะไปที่คยองจู 언제แปลว่าเมื่อไหร่ตอนไหน 출발하다นะคะ แปลว่าออกเดินทาง ผันโยเป็น 출발해요 นะคะ รถไฟที่จะไปที่คยองจูออกเดินทางตอนไหนเมื่อไหร่ นาตอบว่า 11시에 출발해요 11시แปลว่า 11 โมง A เป็นตัวบ่งชี้เวลานะคะ ตอน 11 โมง ค่ะบอกว่า 그럼 지금 10시니까 한จุดๆๆ이나หรือ나 기다려야겠군요 그럼ตัวนี้นะคะ ย่อมาจาก 그러면 그러면แปลว่าเพราะฉะนั้นจริงๆตัวนี้มาจาก 그렇다เป็นอย่างนั้นเป็นแบบนั้นบวกกับ 으면ถ้า เพราะฉะนั้น 그러면ถ้าอย่างนั้น 그럼ก็เป็นตัวย่อมาเนาะถ้างั้นงั้น 지금แปลว่าตอนนี้ 10시니까ตัวนี้นะคะมาจาก 으니까แปลว่าเพราะว่า เพราะว่าตอนนี้ 10 โมงคำนาม อีนานะคะ ถ้ามีตัวสะกดใส่ e ก่อนเนาะ ถ้าไม่มีตัวสะกดก็ใส่นาเฉยๆเนาะ อีนามี 2 ความหมายนะคะ ความหมายที่ 1 แปลว่าหรือ เป็นการบอกตัวเลือกนะคะ เช่น 커피나 차 ชาหรือกาแฟ ความหมายที่ 2 นะคะ ตั้ง อะไรที่มันมากกว่าที่เราคิด เช่นวันนี้กินข้าวตั้ง 3 จาน 세 그릇이나 먹었어요 อย่างเงี้ยนะคะ ในที่นี้แปลว่าตั้งเนาะ 기다리다แปลว่ารอนะคะ 아어야겠다ตัวนี้นะคะ มันมาจาก 아어야 하다ที่แปลว่าต้อง บวกกับ get ที่แปลว่าจะ เพราะฉะนั้น 아어야겠다แปลว่าจะต้อง กุนโยตัวนี้นะคะ เป็นแกมมาที่ใช้ในการบอกความประหลาดใจนะเนี่ย จังเลย อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าจะต้องรอ 1 ชั่วโมงเลยนะเนี่ย เพราะว่ารถไฟจะออกตอน 11 โมง แต่ตอนนี้ 10 โมงนะคะ เราต้องตอบข้อ 4 한 시간이나 기다려야겠군요 จะต้องรอตั้ง 1 ชั่วโมงเลย ในที่นี้อีนาตัวนี้แปลว่าตั้งนะคะ ตั้ง 1 ชั่วโมงมันมากกว่าที่เราคิดเอาไว้อะนะคะคำว่า시간มี 2 ความหมาย 1 คือชั่วโมงในที่นี้นะคะ 한 시간 1 ชั่วโมง ความหมายที่ 2 แปลว่าเวลาก็ได้นะคะ เช่นเราบอกว่าวันนี้เราไม่มีเวลาเลยยุ่งมากเลยนะคะ ก็จะเป็น시간이 없어요ไม่มีเวลาเลย 너무 바빠요ยุ่งมากๆเลย อย่างเงี้ยนะคะ ข้อ 1 시 หมายถึงโมงนะคะ เช่น ตอนนี้เป็นเวลา 10โมง30 นาทีก็จะเป็น 10시 30분 อย่างเงี้ยนะคะ 번 มี 2 ความหมายนะ ความหมายที่ 1 แปลว่าครั้งนะคะ ถ้าใช้กับตัวเลขเกาหลี ใช้กับตัวเลขเกาหลีนะ จะแปลว่าครั้ง เช่น อันนี้อ่านว่า 세 번 จะแปลว่า 3 ครั้ง ความหมายที่ 2 นะคะ แปลว่าเบอร์หมายเลข จะต้องใช้กับตัวเลขจีนนะ อย่างเช่น อันนี้อ่านว่า 삼 번 จะแปลว่าหมายเลข 3 เบอร์ 3 อย่างนี้นะคะคำว่า 분 แปลว่านาที เมื่อกี้ที่ครูบอกไปแล้วเนาะ 분 แปลว่านาที แต่เวลาบอกเวลาระวังนิดนึงนะคะ ตัวเลขเกาหลีแท้ๆนะคะ จะใช้กับ 시 เช่น 10시 10 โมง แต่ 분 ตัวนี้จะใช้กับตัวเลขที่ยืมมาจากภาษาจีนนะคะ 30분 30 นาที